สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารกันนะครับวันนี้มาดูเรื่องราวของยูฟ่านะครับเขาต้องการที่จะยกเลิกกฎ Financial Fair Play ซึ่งอาจจะกระทบต่อลิเวอร์พูลอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของเซเลต้าซาเขาบอกว่ายังตรงสเปคของลิเวอร์พูลแล้วมีโอกาสที่จะหวนกลับไปล่ารวมไปถึงเรื่องราวของหลุยส์ซัวเรสนะครับเดี๋ยวมาติดตามได้ในข่าววันนี้ก่อนอื่นไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรถยนต์ All New Suzuki Swift นะครับ Power You Up นะครับแรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับให้คุณได้สนุกกับชีวิตนะครับ แล้วก็ตอนนี้ต้องประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับสำหรับ Suzuki ตอนนี้มี งานที่มอเตอร์โชว์ด้วยนะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ ในระหว่างวันนี้นะครับไปจนถึงวันที่สี่เมษายนเลยนะครับลองไปดูที่งานได้ตัวรถนี่มีให้เห็นเพียบเลยนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ย ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นลองสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าไปที่งานมอเตอร์โชว์ก็ได้นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะสำหรับผู้สนับสนุนใจดีรวมไปถึงยาธาตุตาจอมทองนะครับแล้วก็ ยาถ่ายหนึ่ง สอง สามนะครับผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองนะครับ กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อนะครับหรือว่าเป็นยาถ่ายระบายท้องถ่ายสะดุดช่วยได้นะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ เริ่มต้นมาดูข่าวสารกันเลยนะครับ นะ ข่าวแรกผมขอไปเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของ ยูเอฟ่ากันก่อนแล้วกันนะครับสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปนะครับหรือว่า ยูเอฟ่าเนี่ย เหมือนเขาจะมีแผนนะครับที่จะยกเลิกกฎ Financial Fair Play หรือว่ากฎควบคุมการเงินนั่นเองนะครับโดย รายงานข่าวนี้ ต้นทางเนี่ยมาจากสองที่นะครับดูเจ้าแรกก่อนก็คือ ทันเครดี้ พาวเมลี่นะครับคนนี้จะเป็นนักข่าวของ beIN Sport เขาก็รายงานว่าเนี่ยยูฟ่าครับ เดี๋ยวเตรียมที่จะประกาศแผนงานนะเป็นการสร้างระบบใหม่เลยคือ Financial Fair Play จะไม่เอาละจะเป็นระบบ การเงินอันใหม่ที่ทำขึ้นมาเพื่อทำให้เกิด Freedom หรือว่าอิสระ ในการ จ่ายเงินมากขึ้น สโมสรต่างๆจะมีอิสระในการจ่ายเงินมากขึ้นนะครับ ทีนี้ไอ้ถ้าเห็นแค่ทวีตอันนี้เนี่ยจากนักข่าวคนนี้ ผู้มีผู้ติดตามเนี่ยประมาณ สองแสน กว่ามันก็น่าสนใจนะแต่ว่ามันมันก็ข้อมูลยังน้อยไปใช่ไหม ทาง Talk Sport นะครับสื่อของอังกฤษเนี่ยเขาก็ได้เชิญคนนี้แหละมาสัมภาษณ์ต่อนะครับโดยผมก็สรุปประเด็นที่ผมไปแปลมาให้ดังนี้นะครับเขาบอกว่าพาเมลี่เนี่ยบอกว่ายูฟ่าเนี่ยกำลังคิดแผนการเรื่องการยกเลิกกฎ Financial Fair Play ที่ใช้มานานกว่าสิบปีตั้งแต่ยุค ประธานคนก่อนนู้นเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ยังนะเขาบอกว่ามันยังไม่ใช่ว่าเอ้ยแผนนี้พอออกมาเนี่ยจะจะแบบโอ้โหลุล่วงเลยทันทีมันยังอยู่ในกระบวนการที่ยังต้องผ่านอีกหลายขั้นตอนพอสมควรนะครับยังต้องผ่านการสอบทงสอบถามนะครับ ยังไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้สิ่งสำคัญคือ การที่จะเปลี่ยนกฎเนี้ยมันมาจากโควิด สิบเก้า นี่แหละ โควิด สิบเก้า เนี่ยมันทำให้โลกฟุตบอลตอนนี้การเงินมันแย่มากๆนะครับก็เลยต้องการจะแก้ไขจุดนี้ด้วยยูฟ่าต้องการให้โลกฟุตบอลมันอยู่กันได้อย่างยั่งยืนมากขึ้นนะครับถ้ายังคงจำกัดกฎการเงินต่อไป นะครับ เงินมันก็จะไม่กระจายไปสู่ทีมเล็กทีมน้อยที่เขาต้องการขายนักเตะคือทีมใหญ่อะมีเงินซื้อบางทีมก็ยังมีอยู่แต่บางทีมทีมใหญ่ก็เจอปัญหาเหมือนกันและการเงินมันก็ฝืดเคืองมันก็ไม่สามารถซื้อกันได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยพวกทีมเล็กๆก็จะตายกันนะครับพอทีมใหญ่ไม่ได้มาซื้อนักเตะในทีมหรือทีมอื่นๆทีมทีมกันเอง ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ซื้อกันเองก็ไม่มีตังค์ซื้อเงินมันก็ไม่หมุนเวียนอีกเนี่ยตรงนี้เขาก็เลยจะแก้ไขตรงจุดนี้เพื่อ เพื่อให้มันมันยืดหยุ่นมากขึ้นซื้อกันได้ ซื้อกันได้ง่ายมากขึ้นนะครับอ่ะอันนี้คือสิ่งที่เขาบอกนะครับ แต่ทีนี้นะครับทางลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ยเขาก็ ไปเจาะมาให้อีกหนึ่งข้อมูลอีกหนึ่งชุด นะครับเอ็กโคเขาไปเจาะมาให้อีกหนึ่งชุดก็คือเขาไปหามาจากสื่อของอิตาลีอย่างกาเซต้าเดโรสปอร์ตนะครับว่าเจ้ากฎตัวนี้ มันจะมีการยังไงต่อไปนะครับ คือ สิ่งที่สื่ออิตาลีบอกก็คือเหมือนกันนะครับว่าเดี๋ยวเขายังไม่สามารถใช้กฎนี้ได้เลยในทันทีนะมันจะต้องมีการพูดคุยปรึกษากับสโมสรต่างๆในยุโรปก่อนว่าเอ๊ะโอเคไหมถ้าเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับอย่างที่สอง สมมุติถ้าทุกอย่างตกลงกันได้ก็จะต้องอยู่ภายใต้กฎของ อี ยู นะครับหรือว่าสหภาพยุโรปด้วย นะครับแล้วสมมุติถ้ามันมันได้ทุกอย่างจริงๆก็จะค่อยๆเริ่มปรับนะครับหลังจากปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไป ย้ำอีกทีหนึ่งถ้าทุกอย่างมันลุล่วงไปด้วยดีจะเริ่มปรับตั้งแต่ หลังปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไป แล้วก็แนวคิดเนี่ยก็จะเปลี่ยนนะครับ กฎ Financial Fair Play เดิมเนี่ย คืออะไรครับแนวคิดเดิมมันคือใช้เท่าที่คุณหาได้คุณหาได้เยอะคุณมีสปอนเซอร์เยอะมีนู่นนี่นั่นเยอะคุณก็มีโอกาสใช้เงินของคุณได้เยอะ อันนั้นคือส่วนหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ไอ้กฎใหม่ที่จะเปลี่ยนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแนวคิดที่ว่า เปลี่ยนเป็นใช้เท่าที่จำเป็นโดยไม่สิ้นเปลือง เออเราต้องตีความคำนี้ให้ดีๆเลยนะ ใช้เท่าที่จำเป็นโดยไม่สิ้นเปลืองเนี่ยครับเห็นไหม spending what is necessary uh, necessary without waste นะครับก็คือ อย่างที่บอก ก็คือมันก็ผ่อนปรนมากขึ้นใช้เงินได้มากขึ้นนั่นแหละนะครับถ้าถ้าจะแปลตามนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก็จะมีเรื่องของ salary cap นะครับหรือว่า ฐานเงินค่าจ้าง ก็จะมีการเซตใหม่ จะมีมาตรฐานอยู่ว่าสโมสรหนึ่งจะต้องไม่เกินประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวจะมีมาตรฐานเรื่องของค่าเหนื่อยอยู่ตรงนี้ก็อาจจะช่วยได้เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับแต่ทีนี้ คำถามก็คือแล้ว มันจะกระทบอะไรต่อลิเวอร์พูลบ้างอย่างที่ผมพาดหัวไว้เนี่ยอย่างแรกเลยสโมสรลิเวอร์พูลเราเนี่ย วิธีแนวคิดของเราคือการ ต้องขายนักเตะก่อนด้วยส่วนหนึ่งงบมีด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ขายนักเตะด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ใช้จ่ายเราจะเห็นว่าตัวเลขของสโมสรเรามันไม่ค่อยติดลบอยู่ในสถานะการเงินที่ที่ดีที่แบบโอ้โหไม่มีทางผิดกฎลิเวอร์พูลอ่ะไม่มีทางผิดกฎ Financial Fair Play แต่ทีมอื่นๆเนี่ยจะต้องมีสุ่มเสี่ยงจะต้องมีขายนู่นขายนี่ใช่ไหมแต่ลิเวอร์พูลไม่ต้องเลยจะอยู่ในกฎเกณฑ์ของ Financial Fair Play ตลอดนั่นเป็นเพราะว่านโยบายแล้วก็โครงสร้างสโมสรลิเวอร์พูลที่ เอฟ เอส จี วางมาเนี่ยมันอยู่ภายใต้กฎ Financial Fair Play แบบ ทำตามกฎนี้มาตลอดแต่ถ้ามันเปลี่ยนปุ๊บมันกระทบต่อลิเวอร์พูลแน่ๆกระทบก็คือเดี๋ยวลิเวอร์พูลต้องไปปรับใหม่ให้เข้ากับกฎใหม่อีกปรับนโยบายใหม่แล้วก็ ที่สำคัญ กระทบในที่นี้คือ พวกคู่แข่ง พวกทีมมหาเศรษฐีต่างๆปกติก็ทุ่มได้เยอะอยู่แล้ว ขนาดมี Financial Fair Play เนี่ยก็ยังแบบว่าทุ่มได้และคิดดูว่าถ้ากฎใหม่มันยืดหยุ่นมากขึ้นเนี่ย ก็คงจะทุ่มได้มากกว่าเดิมอันนี้อาจจะกระทบว่าคู่แข่งเราเนี่ย จะยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับพวกแมนซิตี้ อ่าเชลซีอะไรพวกนี้นะครับ พวกทีมมหาเศรษฐีนะครับพวกไปเอสเชอะไรพวกนี้นะครับอ่ะก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปอันนี้เป็นข่าวใหญ่นะครับของวงการฟุตบอลก็ได้นำมาฝากกันแล้ว มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลเราด้วยไง นะครับทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของทีมชาติกันบ้างเมื่อวานนี้ก็มีทีมชาติลงเล่นกันหลายทีมชาติมาดูสรุปจากทางลิเวอร์พูลกันนะครับเขาก็สรุปว่ามีใครลงเล่นทีมชาติกันบ้าง โอซานคาบักนะครับเมื่อวานนี้ก็เล่นทีมชาตินะครับเจอกับฮอลแลนด์นะครับตุรกีเจอกับฮอลแลนด์ปรากฏว่าเป็นตุรกีที่ชนะฮอลแลนด์นะก็ไวนาดุมก็เล่นให้กับฮอลแลนด์ด้วยแล้วตุรกีเนี่ยชนะไป สี่สอง เขาบอกว่าคาบักเนี่ยมีลูกที่มงออกจากเส้นด้วยนะเคลียร์บอลจากเส้นด้วยนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้เขาบอกว่าเมื่อวานนี้โอเคกันเลยนะผมไปอ่านมานะส่วน นาบิเกต้าเนี่ยก็เป็นกัปตันนะครับในเกมที่กีนีนะครับเอาชนะมาลี หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็หลังจากจบเกมนี้เนี่ยก็อย่างที่เราทราบข่าวนะครับเดี๋ยวเกต้าก็คงเดินทางกลับอังกฤษ เลยนะครับ ส่วนแฮร์รี่วิลสันกับเนโก้วิลเลียมเนี่ยลงเล่นใน ทีมชาติเวลส์ครับ นะ ลงเล่นกับทีมชาติเวลส์แล้วก็แพ้เบลเยียมไปนะครับหนึ่งต่อสาม นะเนโก้วิลเลียมกับแฮร์รี่วิลสันส่วนเดียโก้โชต้าเนี่ย ไม่มีชื่อเป็นสำรองครับมีชื่อเป็นสำรองในเกมที่เอาชนะอาเซอร์ไบจาน หนึ่งศูนย์ แต่ว่าไม่ได้ถูกเปลี่ยนลงมาเล่นดังนั้นโชต้าก็ถือว่ายังไม่ได้ถูกใช้งานในเกมแรกนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปว่า ในวันถัดไปโปรแกรมทีมชาติเรานักเตะของเราจะยังไงกันบ้างนะ แล้วก็เมื่อพูดถึงโอซานคาบักแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า วันนี้ ยี่สิบห้า มีนาคมเป็นวันเกิดของโอซานคาบักนะครับก็อายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์นะครับลงเล่นกับเราไปเจ็ดเกมในทุกรายการเนี่ยทำไปสี่ clean sheet ถือว่าใช้ได้เลยนะเก็บไปถึงสี่ clean sheet นะครับ แล้วก็ เนี่ยคลิปนี้ก็มีคนเขาตัดคลิปให้ดูว่าเอ้ยฟอร์มของเขาเนี่ยค่อยๆดีขึ้นนะก็ขอให้ พัฒนาฝีเท้าต่อไปนะครับเพราะว่า ถ้าเขา ฝีเท้าเขายังไม่ได้พัฒนาจนถึงขั้นที่ลิเวอร์พูลพอใจลิเวอร์พูลก็อาจจะไม่เซ็นเขาไง เออทีนี้เนี่ยก็ต้องมา มาดูกันนะครับ มาดูที่ข่าวต่อไปนะครับเป็นบทวิเคราะห์นะครับจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคโดยจอร์จวิลเลียมนะครับจอร์จวิลเลียมเนี่ยเขาจะเป็นต้องบอกก่อนนะครับว่าจอร์จวิลเลียมไม่ได้เป็นเชิงนักข่าวนะเขาไม่ได้เป็นสายข่าวแต่เขาเป็นสายวิเคราะห์ แต่เขาก็วิเคราะห์จากข่าวที่เกิดขึ้นจริง ถึง ดูเย่เซเลตาซานะครับกองหลังที่จริงๆเราเกือบได้ในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายเพียงแต่ว่าเราตกลงค่าตัวกับทางหมักเซยได้แล้ว แต่ว่า หมักเซยไม่สามารถหาตัวแทนได้ทันก็เลยทำให้ดีลล่มไปแล้วก็ทำให้เราหวน หาคนอื่นแทนก็เลยไปได้โอซานคาบักมาในรูปแบบของยืมตัว พร้อมกับออปชั่นซื้อขาดแต่ทีนี้ออปชั่นซื้อขาดของโอซานคาบัก เรายังไม่รู้ว่าสโมสรจะใช้ไหมมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะประทับใจโอซานคาบักมากน้อยแค่ไหน ทีนี้ถ้าสมมุติเราไม่ประทับใจโอซานคาบักขึ้นมา ทางจอร์จวิลเลียมเขาก็วิเคราะห์ว่ามันมีหลายเหตุผลมากๆที่ลิเวอร์พูลจะกลับไปหวนล่าตัวดูเย่เซเลต้าซากองหลังของมาร์คเซยคนนี้นะครับกองหลังทีมชาติโครเอเชียนะ นะเป็น <laughs> ทีมชาติเดียวกับล็อบเลนด้วยนะอืม วัยยี่สิบสี่ปีนะครับคนนี้หนึ่งเลยอายุอยู่ในข่ายที่ลิเวอร์พูลต้องการอยู่แล้วยี่สิบสี่ปีคือไม่เกินยี่สิบหกเนี่ยอยู่ในนโยบายของลิเวอร์พูลอยู่แล้วสอง ผลงานครับลิเวอร์พูลตาม scout มาหลายปีเหมือนกันแล้วจุดเด่นของเขาเนี่ยมันมีหลายหลายอันที่แบบมันเข้ากับที่ลิเวอร์พูลต้องการหนึ่งเลยคือการดวลลูกกลางอากาศอยู่ในระดับท็อปของยุโรปส่วนสูงหกฟุตสามนิ้วหรือว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรเนี่ยทำให้เขาเป็นเจ้าเวหานะครับ เขามีสถิติดวลลูกกลางอากาศชนะ เจ็ดสิบหกจากเก้าสิบหกครั้ง ในซีซั่นนี้นะครับ โอ้โหนั่นแปลว่าเขาดวลลูกกลางอากาศชนะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยคือลูกกลางอากาศนี่ชัวร์มาก โดยถ้านับในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ถ้ามาเทียบกับคนในพรีเมียร์ลีกนะดูเย่เซเลต้าซาเนี่ยเป็นรองเพียงแค่โรดี้ กับเคิร์สซูมาในในเรื่องของเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์การดวลลูกกลางอากาศสำเร็จ อ่ะลูกกลางอากาศคือสิ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาอย่างต่อมาครับคือเทคนิคการเล่นบอลในเท้าการผ่านบอลการโยนบอลยาว นี่ เขาทำแอสซิสต์มาแล้วได้ได้หลายลูกเหมือนกันนะได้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 บ้างเหมือนกันนะอย่างเช่นช็อตที่เห็นในภาพนี้เขาก็ให้ดูว่าเขาเป็นคนที่โยนบอลจากข้างหลังขึ้นไปด้านหน้าแม่นมากๆนะครับซึ่งตรงจุดนี้ผมเล่นเกม FIFA Online สี่ มันจะมีค่าค่า trait พลัง ค่า trait พลังเนี่ยเกมมันก็จะ scout มาแล้วว่าตัวจริงใครมีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างซึ่งเซเลต้าซาในเกมอ่ะแม้ว่าจะยังไม่ดังนะแต่มีค่า แต่มีค่าการ long pass อ่ะการโยนบอลยาวที่แม่นยำ ดังนั้นตรงนี้อาจจะเรียกได้ว่า scout อ่ะ มองเห็นอยู่แล้วนะครับ นะแล้วแม้ว่า มาร์คเซยอาจจะเก็บ clean sheet ได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ให้เราดูแอนดี้โรเบอร์สันเป็นตัวอย่างนะครับว่า ตอนที่อยู่กับทีมที่ฟอร์มไม่ดีในลีกหรืออะไรแบบเนี้ย พวกสถิติ clean sheet เราอย่าไปมองเราต้องมองรายบุคคลนะครับอย่างต่อมานะครับ ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเล่นฟุตบอลแบบลายหลังยืนสูง ดังนั้นเขาต้องการกองหลังที่สามารถเล่นเสี่ยงได้ยืนลอยสูงได้นะครับซึ่งก็จะเหมือนกับที่ฟานไดทำนั่นแหละคนคนนี้ก็จะมีแบบสไตล์การเล่นประมาณนั้นอยู่แล้วทีมงานของเราจะ scout ในผู้เล่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อย่างต่อมาอย่างสุดท้ายเลยนะครับก็คือ เซเลต้าซาเป็นพวกไม่เปราะไม่เจ็บง่าย ซีซั่นนี้ เจ็บไปเพียงแค่สี่ สี่นัดนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าสี่สัปดาห์สี่เดือนนะย้ำอีกทีหนึ่งเจ็บไปเพียงแค่สี่นัดในซีซั่นนี้ไอ้สี่วันใช้คำว่าเป็นวันเลยนะแค่สี่วันเท่านั้นเจ็บแค่นิดเดียวแล้วก็ เจ็บน้อยมากๆอ่ะนะครับตอนอยู่กับเรดบูลซาวบวกก็ เจ็บไปแค่ห้าวัน ตอนปีสองพันสิบแปดเรียกได้ว่าปีปีนึงเนี่ยจะเจ็บแค่หลักวันอ่ะ ร่างกายฟิตนี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการตอนที่มีมาติปอยู่ตอนนี้ผมว่าลิเวอร์พูลก็ปวดหัวกับมาติปตรงที่เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บคนที่ลิเวอร์พูลเล็งก็จะต้องเป็นคนที่มีประวัติอาการบาดเจ็บขาวสะอาดด้วยแบบว่าไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเจ็บเป็นเดือนเจ็บเป็นเดือนไม่ใช่แบบนั้น ดังนั้นสรุปเลยตรงนี้จากพาดหัวตรงนี้เห็นไหมครับจอร์จวิลเลียมบอกเลยว่านี่คือเหตุผลทั้งหมดเลยว่าทำไม ถ้าลิเวอร์พูลยังยังอยากที่จะซื้อกองหลังถ้าไม่เอาคาบัก ซัมเมอร์ดูเย่เซเลต้าซาอาจจะเป็นคนที่ลิเวอร์พูลเล็งอยู่แล้วก็อาจจะกลับไปล่าอีกครั้งหนึ่ง หลังจากดีลล่มไปเมื่อเดือนมกราคมโอเคอันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องคาบัก นะครับเกี่ยวกับเรื่องเบนเดวิสเกี่ยวกับเรื่องนัทฟิลิปอนาคตของพวกเขาเนี่ยจะยังไงแล้วก็พูดถึงเซเลต้าซาไปไปบ้างแล้วด้วยในใน stream เกม FIFA Online สี่ อันล่าสุดนี้นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้ผมเจาะอนาคตของ ของเซนเตอร์ของแผนงานแผนงานเซนเตอร์ของลิเวอร์พูลเอาไว้ใน stream เกม FIFA Online สี่ ตอนล่าสุดก็ฝากเพื่อนๆไปดูในช่อง YouTube ของผมโคตรแอ็คด้วยแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปิดกิจกรรมด้วยนะใครที่เป็นคอเกม FIFA Online สี่ ผมเปิดกิจกรรม The Final สองพัน อ่า ที โอ ที วาย สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับผมเปิดไปเนี่ย ได้ตัวดีๆด้วยนะไปดูว่าผมเปิดได้ไอคอนใครบ้างนะครับไปดูกันฝากด้วยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องราวของฟาบริซิโอโรมาโนกันต่อนะครับนักข่าวคนดังนะครับผู้ที่มีผู้ติดตามใน Twitter สองล้านกว่าแล้วนะครับก็ถือว่าน่าเชื่อถือมากๆเขาก็จัดรายการประจำสัปดาห์ของเขา Here We Go Podcast แล้วก็หนึ่งในหัวข้อที่เขาคุยก็มีเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลด้วยนะครับนั่นก็คือจอร์จินโญ่ ไวนาดุมนะครับ ก็อย่างที่เราเป็นข่าวมาหลายวันครับนะต้นทางผมก็พูดไปหลายทีแล้วว่า ดันแคนแคสเซิลจากเดอะไทม์นะเขาก็บอกว่าไปตกลงกับบาซ่าแล้วจะย้ายไปบาซ่าแน่ๆแต่ว่า สื่อจากทางฝั่งลิเวอร์พูลสื่อจากทางฝั่งบาซ่าก็ยังคงปฏิเสธว่าไม่จริงยังไม่ได้ตกลงอะไรกันทั้งนั้นบาซ่าสนใจจริงแต่บาซ่ายังไม่ได้ตกลงอะไรกับนักเตะทั้งนั้นซึ่งล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโน่อย่างที่ผมบอกก็ยืนยันเช่นกันว่า ไวนาดุมยังไม่ได้ตกลงอะไรกับบาซ่าทั้งนั้นแต่บาซ่าน่ะสนใจจริงๆตรงนี้ต้องรอดูก่อนต้องรอดูแผนงานของสโมสรบาซ่าก่อน ว่าการประชุมแผนงานจะเป็นยังไงโรนัลด์คูมันยัง โรนัลด์คูมันน่ะชอบชอบไวนาดุมแน่ๆแต่แค่ว่าต้องรอดูแผนที่ชัดเจนจากนี้ก่อนตอนนี้ยังไม่ชัวร์แล้วก็ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆทั้งนั้นว่าเฮ้ยจะเอา ไวนาดุมแบบแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนโอกาสในการที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อเนี่ย ฟาบริซิโอโรมาโน่บอกว่าน้อยมากๆโรมาโน่บอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาใช้คำนี้เลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไวนาดุมน่าจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลแน่ๆ นะครับเท่ากับว่าก็เหลืออีกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อ นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า บาซ่าเป็นหนึ่งในทีมเต็งแน่ๆแต่ถ้าไม่ใช่บาซ่า โรมาโน่ก็บอกว่ามีสโมสรอื่นๆที่สนใจไวนาดุมด้วยไม่ใช่แค่บาซ่าครับเขาใช้คำว่า other clubs ขับเติม S ด้วยนะครับก็คือยังมีสโมสรอื่นๆอีกหลายทีมที่สนใจไวนาดุมดังนั้น รอดูครับว่าท้ายที่สุดไวนาดุม สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะมีโอกาสต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไหมหรือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่อยู่แล้วย้ายฟรีหลังซัมเมอร์นี้ เขาจะไปทีมไหนก็เดี๋ยวรอดูจะเป็นบาซ่าไหมเป็นทีมอื่นไหมนะครับ มาดูกันที่เรื่องราวนะครับของ ในซัมเมอร์นี้เนี่ยเราคงจะต้องมีการปรับปรุงทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อกองหลังการซื้อกองกลางมาแทนไวนาดุมนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการซื้อกองหน้าตัวรุกเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคนนั่นคือแผนงานของทีมเราทีเนี้ยมันก็ต้องอาจอาจจะต้องอาทุนนะมันก็มีส่วนหนึ่งแต่ว่าการระดมทุน การขายนักเตะนั่นก็ส่วนหนึ่งแต่อีกอันนึงมันจะเป็นเงินที่เราอาจจะได้โดยที่ โดยที่เราไม่รู้ตัวอาจจะได้โดยที่เหมือนส้มหล่น นั่นก็คือพวก สัญญาต่างๆที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดไปทำไว้หลังจากขายนักเตะออกไปพวกนักเตะที่เราขายออกไปเช่นบูซงบูเซอร์เนี่ย ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดทำเงื่อนไข Sell on clause ไว้ทั้งนั้นเลยนะครับ Sell on clause คืออะไร Sell on clause คือเงื่อนไขส่วนแบ่งการขาย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเขาบอกไมเคิลเอ็ดเวิร์ดทำไว้อย่างรอบคอบมากๆนะครับเรามาดูว่าเราขายใครไปบ้างแล้วทำไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเต็ม อย่างคีจาน่าโฮเวอร์เนี่ย เราเราขายให้กับวูฟแฮมตันไปพร้อมกับส่วนแบ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดมีการขายในอนาคตเราจะได้ส่วนแบ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็น โอวีเอชอาเรียเนี่ยก็ส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ขายไปให้กับเรดดิ้งหรือว่าจะเป็นแดนนี่อิงเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกขายในซัมเมอร์นี้นะเพราะว่า อ่าเซาท์แฮมป์ตันเหลือสัญญา กับทางอิงเนี่ยแค่ปีเดียวซึ่งถ้าขายเราก็จะได้ส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกแดนนี่วอร์ดของเลสเตอร์ที่เราขายไปให้ก็มีส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับราฟาเอลคามาโชก็มีส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไลอันเคนก็ส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยหลุยส์อัลเบโตนะ playmaker ตัวเก่งของลาซิโอที่เราก็ขายไป ก็มีส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นในซัมเมอร์นี้เราอาจจะได้ทุนในส่วนเหล่านี้ ถ้าเกิดมีใครในชื่อเหล่านี้ ถูกต้นสังกัดขายเราจะได้ส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และซึ่งตรงนั้นเงินจะเข้าสู่สโมสรก็จะเป็นเงินทุนในการที่นำมาจับจ่ายใช้สอย ได้เพิ่มเติมด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอ้การทำธุรกิจที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเคี่ยวมากๆนะครับผู้ผู้อำนวยการกีฬาของเราเนี่ยนะครับ มาดูที่ซัวเรสกันบ้างนะครับมีข่าวลือนะอ่ะเผื่อหลายๆคนไปเห็นจากสื่อนู้นสื่อนี้นะครับก็จะอธิบายให้ฟังว่าต้นฉบับนะครับมาจากโตโดวิจาเคสนะครับ .net ซึ่งเป็นสื่อในสเปนนะครับ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเล็งที่จะยื่นข้อเสนอซื้อตัว ซัวเรสนะครับกับถิ่น ถ้านะครับ if if นะครับถ้าโมซาร่าย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้เขาใช้คำนี้เลยนะ ถ้าซาร่าย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ จะไปเอาซัวเรสมาแทนที่ ซึ่งตรงนี้ผมก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าต้องกรองเยอะๆเลยนะครับสื่อโตโดฟิชเคสกึ่งกึ่งเดอะซันของ ของสเปนเลยนะครับมันจะมีสื่อประมาณนี้เยอะเลยนะครับกึ่งกึ่งเดอะซันของสเปนอ่ะนะมันไม่น่าเชื่อถืออยู่แล้วนะครับแต่ว่าอ่ะให้เราฟังแล้วก็รอดูแล้วกันแต่สิ่งหนึ่งสำคัญที่ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังก็คือ ซัวเรสเนี่ยอายุสามสิบ จะสามสิบสี่แล้วอ่ะมกราคมหน้าเนี่ยก็คืออายุสามสิบสี่อ่ะ แล้วมันเกินมันเกินไอ้นี่ลิเวอร์พูลมากเลยอ่ะมันเกินนโยบายลิเวอร์พูลมากๆเลยที่จะไปเซ็นตั้งแต่อายุสามสิบสี่อ่ะ นึกออกไหมแล้วอีกเรื่องนึง คือ เอ๊ะผมจะพูดเรื่องอะไรวะสมาธิหลุดเดี๋ยวนะครับอ่ะผมขอข้ามก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้านึกออกจะย้อนกลับมาพูดให้นะครับผมจะพูดอะไรวะเกี่ยวกับซัวเรสเนี่ย เออเป้าหมายที่เราเล็งๆไว้ส่วนใหญ่สังเกตไหมจะต้องเป็นนักเตะอายุน้อยจริงๆไม่ใช่เรื่องนี้นะจริงๆเป็นเรื่องอื่นเดี๋ยวผมนึกออกเดี๋ยวผมจะพูดถ้านึกไม่ออกก็ข้ามไปเลยนะครับมาดูที่วารานกันบ้างนะครับ มีบทสัมภาษณ์จากวารานครับวารานเนี่ยเหลือสัญญากับเรอัลมาดริดอีกหนึ่งปีแล้วก็ลิเวอร์พูลก็เคยมีข่าวเชื่อมโยงอยู่หลายๆทีมก็มีข่าวเชื่อมโยงกับวารานเหมือนกันสัญญาเหลือปีเดียวเนี่ยล่าสุดสื่อถามเรื่องอนาคตเขาก็ยังเลี่ยงๆตอบนะครับแต่เขามีคำหนึ่งที่เป็นคีย์สำคัญเขาบอกว่า ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะ สถานการณ์ตอนนี้นะครับบอก situation has not changed เนี่ยเขาบอกว่าสถานการณ์สัญญาของเขายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือสัญญายังคงเหลือหนึ่งปีเท่าเดิมดังนั้น มันก็ยังมีโอกาส เป็นไปได้ในแง่ที่ว่าเขายังคงไม่ต่อสัญญานะสัญญายังคงไม่คืบนะ ก็ลุ้นกันต่อไปครับ ส่วน อีกคนหนึ่งที่วันนี้ก็มีสื่อในสเปนรายงานอาร์ตนะครับอาร์ตบอกว่า ทางมาดริดเนี่ยต้องพยายามเร่งต้องเร่งและที่จะต่อสัญญานาโชให้ได้นาโชเป็นอีกหนึ่งคนที่เหลือสัญญาอีกปีเดียว แล้วก็ซีดานเนี่ยอยากจะเก็บเอาไว้เพราะคนนี้เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เล่นแบ็คซ้ายแบ็คขวาเซนเตอร์ได้หมดในแผงกองหลังเล่นได้ทุกตำแหน่ง นะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่ามีอีกหลายทีมที่สนใจถ้าเกิดว่าต่อสัญญาไม่ได้เขาก็บอกว่ามีโรม่ามียูเว่มีลิเวอร์พูลที่สนใจตรงนี้ก็เช่นกัน ผมว่านาโชเนี่ยก็อายุไม่น้อยนะครับ นาโชเฟร์นันเดสเนี่ยนะครับอายุไม่น้อยแล้ว ถ้าลิเวอร์พูลจะซื้อกองหลังเราต้องตีว่าคนนี้เป็นกองหลังนะ เราต้องตีว่าคนนี้เป็นกองหลัง นาโช แฟร์นันเดสเนี่ยอายุสามสิบเอ็ดแล้ว ผมว่านักเตะที่เราเล็งจริงๆมีแต่อายุน้อยทั้งนั้นเลยไม่มีใครอายุสามสิบแล้วเราอยากได้ดังนั้นตรงเนี้ยผมก็ยังมองแค่ว่าอาร์ตใส่ชื่อลิเวอร์พูลไปเพื่อทำให้ ให้ข่าวนี้มันดูน่าดูน่าอ่านมากขึ้น ผมวิเคราะห์ไว้แบบนี้แล้วกัน มาดูสีสันนะครับเกี่ยวกับ คอตตาซิมิคาร์นะครับทางด้านชากิลี่เนี่ยรู้สึกว่าจะสนิทกับซิมิคาร์มากๆเลยนะแกก็ออกมาชมเพื่อนเขานะว่าซิมิคาร์เนี่ยนะ โอ้เป็นคนที่มีอารมณ์ขันมากๆในทุกๆวันเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการซ้อมแล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์ขันจะเห็นรอยยิ้มเห็นเสียงหัวเราะจากเขาตลอด ทีนี้ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ยากลำบากสำหรับ ซิมิคาร์นะชากิลี่ก็บอก ซิมิคาร์เจอปัญหาเรื่องความฟงความฟิตบาดเจ็บเรื่องโควิดเล่นงานก็ทำให้เรื่องการปรับตัวต้องใช้เวลาแต่เราเห็นกันอยู่แล้วในสนามซ้อมว่าซิมิคาร์เป็นคนที่มีความสามารถมีฝีเท้าที่ดีซึ่งเขาเชื่อว่าเดี๋ยวในอนาคต ซิมิคาร์เนี่ยรอวันที่จะได้รับโอกาสแล้วก็รอวันที่ จะจะแจ้งเกิดอ่ะเขาเชื่อว่าในอนาคตไม่ซีซั่นนี้ก็ซีซั่นหน้าเนี่ย ซิมิคาร์จะได้แบบว่าแจ้งเกิดกับทีมแน่ๆอันนี้คือสิ่งที่ชาคิรี่เขามั่นใจนะนี่ก็ชี้ไปที่เจ้าหนุ่มซิมิคาร์เลยนะครับสนิทกันนะคือตอนแรกเราเห็นซิมิคาร์สนิทกับซาร่า แต่ไปไปมาๆผมว่าคนที่สนิทกับซิมิคาร์มากกว่าจะกลายเป็นชากิรี่แล้วเห็นแบบว่าในภาพซ้อมในอะไรเนี่ยยืนติดกันอยู่บ่อยๆนะครับ มาดูโอลิเวอร์สคริปต์นะครับโอลิเวอร์สคริปต์เป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งของสเปอร์นะครับเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าคนที่เขากำลังจะ รู้สึกว่าเขาอยากจะเรียนรู้ให้มากกว่านี้นั่นก็คือจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ในเรื่องของ ความภาวะความเป็นผู้นำนะครับ เรื่องของ attitude เขาบอกว่าเขาได้เห็นคลิปวิดีโอที่ลิเวอร์พูลปล่อยที่ทางลิเวอร์พูลปล่อยออกมาในโลกโซเชียลก็คือเป็นคลิปที่ ในสนามเนี่ยมีแต่เสียงจอร์แดนเฮนเดอร์สันสั่งการเพื่อนๆกระตุ้นเพื่อนๆอ่ะซึ่งตรงเนี้ยโอลิเวอร์สกิปบอกว่าบอกว่าผมเนี่ยรู้สึกทึ่งมากๆและผมเนี่ยจะเรียนรู้จากสิ่งนี้จาก จากเฮนเดอร์สันจะเรียนรู้ว่าการเป็นมิดฟิลด์การเป็นผู้นำที่ดีในสนามจะต้องแบบมีการกระตุ้นเพื่อนๆในสนามตลอดเวลาแบบนี้ นะครับอันนี้ก็นำมาฝากกันนะว่า อ่ะมิดฟิลด์ดาวรุ่งสเปอร์เขาก็มองเฮนเดอร์สันเป็นเป็นโมเดลเป็น เป็นบุคคลต้นแบบเหมือนกันนะ ทิ้งท้ายที่เตียโก้คันทาร่าครับ จริงๆให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างอาร์ตไว้หลายเรื่องมากๆแต่หนึ่งในเรื่องที่สัมภาษณ์ไว้ก็คือเขาบอกเขาคิดถึงแฟนบอลในแอนฟิลด์มากๆเขาย้ายมาแอนฟิลด์เนี่ยเพราะว่าเขาก็เขาย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าแอนฟิลด์เนี่ยเป็นสนามที่งดงามมากๆโดยเฉพาะยิ่งถ้ามีแฟนบอลเต็มสนามเนี่ย เขารู้สึกว่างดงามมากๆแต่ว่าตั้งแต่เขาย้ายมาก็ยังไม่ยังไม่มีแฟนบอล มีแฟนบอลกลับมาได้แค่ แค่ช่วงนึงแต่ช่วงที่แฟนบอลกลับมาได้ตัวเขาก็ยังบาดเจ็บอยู่ก็คือยังไม่เคยได้สัมผัสบรรยากาศจากแฟนบอลจริงๆอ่ะเนี่ยเขาเขาขอรอ เขาอยากเห็นจริงๆนะว่าวันหนึ่งถ้าเกิดแฟนบอลกลับมาสู่สนามได้เขาคงจะ happy มากๆนะครับเตียโก้เขาว่าอย่างนั้นนะอ่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับรถยนต์ All New Suzuki Swift นะครับ Power You Up นะครับแรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับยังคงคอนเซ็ปต์ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ดีไซน์โดดเด่น นะใครอยากเห็นตัวเป็นๆเนี่ยไปดูที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยครับไปสอบถามรายละเอียดสอบถามราคาได้หรือตอนนี้ไปที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ Bangkok International Motor Show นะครับสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยจัดขึ้นที่เมืองทองธานีนะครับที่ Challenger Hall นะครับโดย จัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สี่เมษายนนะไปดูได้เลยแล้วก็ผมว่ามีโปรโมชั่นดีๆมากมายเลยนะครับนะอันนี้ใครสนใจก็ไปที่มอเตอร์โชว์ได้เลยนะครับรวมไปถึง พรีเมียมอ่าไม่ใช่พรีเมียมอ่ายาถ่ายหนึ่ง สอง สามเป็นยาถ่ายระบายท้องนะครับแล้วก็ยาธาตุตาจอมทองนะครับกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยช่วยได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วฝากกด subscribe กดกระดิ่งในช่องของผมไปด้วยเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ติดตามได้ในทุกๆช่องทางนะครับ search โคตรแอ็คได้เลยหมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ